สวิงอยู่กับบ้านโดยที่ไม่ใช้ลูกกอล์ฟนะครับ ระวังนะฮะปัก alignment stick นะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้าน back swing นะครับ alignment stick นะครับ อยู่ด้านบนของลูกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ด้าน down swing นะครับ alignment อยู่ด้านล่างของลูกเล็กน้อย วางลูกกอล์ฟอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 เสานะครับ set up นะครับ เราเลื่อนลูกออกไปเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการตีนะครับ back swing นะครับ ดู plane swing ถ้าเรา down swing ผิดเราจะคว่ำลงมานะครับ เราจะโดน alignment stick ด้านนอกก่อนนะครับ หรือไม่ถ้าเราตีแล้วเข้าข้างในเร็วเกินไป เราก็จะตีโดน alignment stick อีกอันหนึ่งนะครับ เราควรจะสวิงอยู่ในกรอบของ alignment stick ไว้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ควรจะเดินทั้งสองเส้นเลยนะครับ พยายามสวิงอยู่กับบ้านครับ สวิงให้จบวงและค้างไว้เพื่อฝึก balance ตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับท่านนักกอล์ฟลองฝึกแบบนี้ดูแล้วท่านนักกอล์ฟเนี่ยจะมีวงสวิงที่ดีมากขึ้น อย่าลืมนะครับทำบ่อยๆทำซ้ำๆเราสามารถพัฒนาวงสวิงทุกวัน ขอบคุณครับ
ท่านนักกอล์ฟหน้าใหม่ทุกท่านนะคะ ฝึกการ backswing ง่ายๆอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ โดยใช้แค่ alignment stick วางไว้ ถ้าท่านผิด backswing ผิด ไม้ alignment stick ของท่านก็จะตะแตะแตะแตะหล่นไปเรื่อยๆ
ไปตลอด
ต้องตั้งใหม่ แต่ถ้าถูกต้องเมื่อไหร่ก็คือจะไม่โดน
โอเคอย่างนั้นแหละ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพครอคโคได
อืม ดูสิอืม